เราจะใช้ด้าย 8 พายสีส้มนะคะ สีขาว แล้วก็สีดำ โครเชต์จะเป็นเบอร์ 7 ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆตามนี้เลยนะคะ เริ่มต้นทำปมขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาด้ายตั้งลุ่มปันหัวเข็มนะคะ เสร็จแล้วก็ควักด้ายผ่านทั้งสองห่วง ทำแบบนี้ไป10 ครั้งนะคะ พอครบแล้วต่อไปขึ้นโซ่1ครั้งค่ะ จากนั้นเราก็จะทำลายทีลงในหลักแรก3ครั้งค่ะ ต่อไปทำลายที1ครั้งลงในหลักที่2จนถึงหลักที่9นะคะ ในหลักที่10ทำลายทีลงไป6ครั้งค่ะ เสร็จแล้วทำลายที1ครั้งลงในหลักถัดไปแหม8หลักนะคะ ทำลายที3ครั้งลงในหลักสุดท้ายค่ะ ครบแล้วก็ล็อกห่วงติดกันค่ะ ต่อไปแถวที่2ขึ้นโซ่1ครั้ง กลับด้าน ทำลาย X 2ครั้งลงใน3หลักถัดไปค่ะ เสร็จแล้วก็ทำลาย X 1ครั้งลงใน3หลักถัดไปค่ะ ต่อไปทำลาย T ลงใน3หลักถัดไปค่ะ แล้วก็ทำลาย F ลงใน2หลักถัดไปค่ะ ต่อไปเราจะทำลาย F 2ครั้งลงใน6หลักถัดไปนะคะ ครบแล้วต่อไปทำลาย F 1 ครั้งลงใน2หลักถัดไปค่ะ ต่อไปทำลาย T ลงใน3หลักถัดไปค่ะ แล้วก็ทำลาย X ลงใน3หลักถัดไปค่ะ ต่อไปเราจะทำลาย X 2 ครั้งลงใน3หลักถัดไปนะคะ พอครบแล้วก็ล็อกห่วงติดกันค่ะ จากนั้นก็ตัดด้าย แล้วก็ซ่อนปลายด้ายให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ส่วนของพื้นรองเท้านะคะ แล้วเราก็จะทำ2ชิ้นเหมือนกันเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาทำตัวของรองเท้ากันค่ะ เริ่มต้นทำปุ่มขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นทำโซ่8ครั้งค่ะ เริ่มต้นแถวที่1ทำโซ่ขึ้นมา1ครั้งก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะทำลาย X ลงไป8หลักค่ะ ต่อไปแถวที่2ขึ้นโซ่1ครั้ง กลับด้าน ทำลาย X ลงในหลักแรก2ครั้งค่ะ ต่อไปทำลาย X 1ครั้งลงในหลักที่2จนถึงหลักที่7ค่ะ ต่อไปหลักที่8ทำลาย X ลงไป2ครั้งค่ะ แถวที่3ขึ้นโซ่1ครั้ง กลับด้าน จากนั้นทำลาย X 1ครั้งลงใน10หลักนะคะ แถวที่ 4 ขึ้นโซ่1ครั้ง กลับด้าน ทำลาย X ลงในหลักแรก2ครั้งค่ะ ต่อไปทำลาย X 1ครั้งลงในหลักที่2จนถึงหลักที่9ค่ะ ต่อไปหลักที่10ทำลาย X ลงไป2ครั้งค่ะ แถวที่5ขึ้นโซ่1ครั้ง กลับด้าน จากนั้นทำลาย X 1ครั้งลงใน12หลักค่ะ แถวที่6ขึ้นโซ่1ครั้ง กลับด้าน ทำลาย X ลงในหลักแรก2ครั้งค่ะ ต่อไปทำลาย X 1ครั้งลงในหลักที่2ถึงหลักที่11ค่ะ หลักที่12ทำลาย X ลงไป2ครั้งค่ะ แถวที่7ขึ้นโซ่1ครั้ง กลับด้าน จากนั้นทำลาย X ลงไป14หลักค่ะ แถวที่8ขึ้นโซ่1ครั้ง กลับด้าน จากนั้นก็ทำลาย X ลงไป14หลักค่ะ ต่อไปขึ้นโซ่1ครั้ง กลับด้าน จากนั้นทำลาย X ลงไป4หลักค่ะ เสร็จแล้วจากนั้นก็ขึ้นโซ่1ครั้ง กลับด้าน แล้วก็ทำลาย X ลงไป4หลักแบบเดิมเลยนะคะ เราจะทำซ้ำแบบเดิมไปเรื่อยๆ9แถวค่ะ พอทำครบแล้วเราก็จะตัดด้ายนะคะ เราจะเหลือปลายด้ายไว้ยาวหน่อยนึงนะคะ แหมด้านนึงเราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะ นับเข้ามา4หลักแล้วก็ต่อด้ายค่ะ ทำลาย X ลงไป4หลักเหมือนเดิมเลยนะคะ แถวต่อไปขึ้นโซ่1ครั้ง กลับด้าน แล้วก็ทำลาย X ลงไป4หลักเหมือนเดิมค่ะ ทำซ้ำแบบเดิมไปเรื่อยๆจนถึงแถวที่9ค่ะ พอครบแล้วเราจะค้างปลายด้ายไว้แบบนี้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัดนะคะ เราจะใช้ด้ายด้านที่ตัดนะคะ เอามาเย็บติดกันแบบนี้นะคะ ด้ายที่เรายังไม่ได้ตัดนะคะ เราก็จะเอามาถักเป็นขอบนะคะ เริ่มต้นเราจะขึ้นโซ่1ครั้งกลับด้าน จากนั้นเราก็จะถักลาย X รอบๆไปเรื่อยๆจนครบทุกหลักเลยนะคะ พอครบแล้วเราก็จะล็อกห่วงติดกันนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดด้าย เราก็จะเหลือด้ายไว้ยาวหน่อยนึงนะคะ เพื่อที่เราจะเอาไว้เย็บตัวพื้นรองเท้ากับตัวรองเท้าติดกันนะคะ ต่อไปเราจะมาถักตรงขอบของข้อเท้านะคะ เริ่มต้นด้วยการต่อด้ายก่อนค่ะ จากนั้นขึ้นโซ่1ครั้งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะถักลาย X ไปเรื่อยๆตรงขอบนะคะ ให้ครบทุกหลักเลยค่ะ พอครบแล้วเราก็ล็อกห่วงติดกันนะคะ จากนั้นก็ตัดด้ายแล้วก็เก็บซ่อนปลายด้ายให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้รองเท้าออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำ2อันเหมือนกันเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาทำจมูกเสือนะคะ เริ่มต้นทำเมจิกริงขึ้นมาก่อนค่ะ ขึ้นโซ่3ครั้ง ต่อไปเราจะทำคล้ายๆลาย F นะคะ แต่ว่าเราจะควักด้ายผ่าน2ห่วงแรก แล้วก็ทิ้งห่วงสุดท้ายไว้นะคะ เราจะทำแบบเดิม5ครั้งค่ะ พอครบ 5 อันแล้วเราก็จะควักด้ายผ่านห่วงทั้งหมดค่ะ ต่อไปทำโซ่ 2 ครั้งค่ะ จากนั้นเราก็จะลอกห่วงลงในเมจิกริงนะคะ แล้วเราก็จะทำซ้ำแบบเดิมทั้งหมดแถม1รอบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะดึงปลายด้ายให้แน่นค่ะ ตัดด้าย แล้วก็เอาปลายด้ายมามัดตรงกลางนะคะ ต่อไปเราจะมาทำหูนะคะ เริ่มต้นทำเมจิกริงขึ้นมาก่อนค่ะ จากนั้นขึ้นโซ่1ครั้ง เสร็จแล้วเราก็จะทำลายทีลงในเมจิกริง8ครั้งนะคะ พอครบแล้วเราก็จะดึงปลายด้ายให้แน่นค่ะ แล้วก็ล็อกห่วงติดกันนะคะ ตัดด้าย จากนั้นเราก็จะเอาด้ายสีส้มมาต่อนะคะ ต่อไปก็ขึ้นโซ่1ครั้งค่ะ จากนั้นเราก็จะทำลาย X ลงใน8หลักให้ครบทั้งหมดเลยนะคะ พอครบแล้วก็ล็อกห่วงติดกันค่ะ ตัดด้ายแล้วก็มัดปลายด้ายให้แน่นนะคะ เราก็จะได้หูออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำ2อันเหมือนกันเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาทำหางนะคะ เริ่มต้นทำเมจิกริงขึ้นมาก่อน ขึ้นโซ่1ครั้ง จากนั้นก็ทำลายทีลงไป4ครั้งค่ะ พอครบแล้วก็ดึงปลายด้ายให้แน่นนะคะ ต่อไปเราก็จะทำลายทีไปแหม4หลักบน4หลักแรกนะคะ เราจะทำวนขึ้นไปเหมือนกับก้นหอยนะคะ ในหลักสุดท้ายเราจะคาด้ายไว้3ห่วงแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเอาด้ายสีดำเข้ามาต่อค่ะ เสร็จแล้วก็ถักด้ายสีดำนะคะ เป็นลายทีไปแหม8หลักวนขึ้นไปเหมือนก้นหอยเลยนะคะ ในหลักสุดท้ายก็คาด้ายสีดำไว้นะคะ แล้วก็เอาด้ายสีส้มมาต่อ เสร็จแล้วก็ถักด้ายสีส้มไปแหม8หลักวนขึ้นไปเหมือนเดิมเลยค่ะ ในหลักสุดท้ายก็คาด้ายไว้แล้วก็เอาด้ายสีดำมาต่อนะคะ เสร็จแล้วก็ถักด้ายสีดำไปแหม8หลักวนขึ้นไปเหมือนเดิมค่ะ พอครบแล้วก็ตัดได้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเย็บส่วนต่างๆติดกับตัวรองเท้านะคะ แล้วก็ด้ายสีดำมาปักเป็นลายเสือนะคะ สุดท้ายก็เย็บลูกตาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้รองเท้าเสือออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ